สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำคีมย้ำหางปลานะครับแบบคอร์ดเอ็นหรือว่าเป็นแบบก้านไม้ขีด อันนี้ข้อสังเกตเวลาเราจะเลือกซื้อนะครับ มันจะมี นี่นะครับอันนี้รุ่น 16 4S นะครับ 16 นี่ก็คือ อันนี้ย้ำได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 16 มิลลิเมตรเลยนะครับ27อะไรเนี่ย 5AWG เลยนะครับอันนี้เป็น รุ่น ส่วนความแตกต่างดูยังไงนะครับ 4S นะครับเขาจะตรงนี้เขาจะเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อย่างนี้เห็นไหมครับเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเวลาย้ำออกมา จะเหมาะกับการเข้าสายไฟเข้าตู้อะไรเงี้ยครับแบบ จะเป็นสี่เหลี่ยมบางรุ่นจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อย่าง 6S จะเป็นหกเหลี่ยม อันที่จะเหมาะอย่างที่ผมใช้นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยม จะเป็นงานที่แบบขันแล้วมันได้ฉากดี นะครับก็เลยแนะนำนะครับเป็นรุ่น 16 นะครับจะย้ำได้ถึงเบอร์ 16 เลย เราจะซื้อทั้งทีเราต้องเอาแบบให้มันจบนะครับให้ย้ำได้ทุกเบอร์ ก็ประมาณนี้นะครับการย้ำ มันจะมีล็อกนะครับนี่พอ กดไปล็อกมันจะไม่ปล่อยนะครับเราต้องย้ำไปให้สุด กลไกการล็อกถึงจะเด้งออกอย่างนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับยังค้างอยู่ปลดไม่ได้นะครับนี่ต้องกว่าเราจะไป ย้ำให้สุดนะครับจะมีระบบคลายอัตโนมัติ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่หาคีมย้ำหางปลาแบบก้านไม้ขีดนะครับหรือว่าเป็นแบบคอร์ดเอ็น แนะนำตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ นะครับใครสนใจก็ เลือกหรือซื้อหากันได้เลยนะครับลองเอาไปใช้งานดู ส่วนรีวิวการใช้งานเดี๋ยวจะนำมาให้ดูกันอีกที นะครับรุ่นนี้เลยยี่ห้อนี้พลาสติก ดีนะครับซื้อทั้งทีเอาให้คุ้มเอาให้จบนะครับตัวเดียวคุ้มๆนะครับตัวนี้